ลูกค้าเวลามาทำที่ร้านเราจะมีผ้าชุบน้ำเอ่ย เครื่องเป่าลมเป่าฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นเอ่ยฉะนั้นรถที่มาทำที่ร้าน จะได้เรื่องความสะอาดแบบอย่างมากอย่างมากเลยดีกว่า อย่างมากได้เรื่องความสะอาดทุกอนูได้เรื่องความสะอาดทุกอนู เพราะรถไฮบริดผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่า ฝุ่น เรื่องความสะอาดมีความสำคัญมากเลยลูกค้า เวลามันดูดฝุ่นเข้าไปสะสมในตัวแบตมันทำให้แบตระบายความร้อนไม่ดี พอแบตระบายความร้อนไม่ดีมันก็ทำให้อายุการใช้งานของแบตสั้นลงครับ คือแบตไฮบริดชอบอากาศเย็นครับฉะนั้นรถที่อยู่ในต่างประเทศที่อากาศเย็นๆแบตจะไม่ค่อยเสีย จะเสียยากกว่ารถไฮบริดที่ อยู่ใน เขตร้อนอยู่ในเมืองร้อนครับเป็นอย่างนั้นเลยครับลูกค้าเป็นอย่างนั้นเลย เป็นอย่างนั้นเลยนี่เราต้องมีความเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า แบตชอบอะไรฉะนั้น เป็นไปได้คือรถไฮบริดก็อย่าจอดตากแดด เปิดแอร์ให้เย็นเวลาใช้อะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าใจแล้วก็เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรต้องรักษา ความสะอาดภายในให้ดีเพราะเวลามันดูดอากาศ มาเป่าให้แบตหมายถึงว่า มันดูดอากาศในช่องที่น้องกำลังทำความสะอาดไอ้ เนี่ยครับ ตัวกรองฝุ่นเนี่ยครับ มันดูดอากาศเข้าด้านข้างเนี่ยครับแล้วมันก็มาเป่าระบายความร้อนให้แบต ฉะนั้นเวลามันดูดฝุ่นฝุ่นมันก็จะไปเกาะอยู่ที่ตัวแบต มันก็ระบายความร้อนไม่ดี อันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าใช้รถไฮบริดต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ระมัดระวังเรื่อง หลายๆเรื่องให้มันหน่อยนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ